มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อึ้งเปิดโปรไฟล์เบนซ์ เดม่อน อดีตแฟนของดิวอริสรา รวยครบจบในคนเดียว เป็นอีกหนึ่งหนุ่มดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับเบนซ์ เดม่อน อดีตแฟนหนุ่มของตัวแม่อย่างดิวอริสรา เบนซ์ เดม่อนเป็นชื่อในวงการแข่งรถซุปเปอร์คาร์ชื่อดัง ซึ่งเป็นนักแข่งรถไฮโซ เจ้าของ Lamborghini นอกจากนี้เบนซ์ยังเป็นเจ้าของรถยนต์หรู Lamborghini ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในเมืองไทย นอกจากนี้นะคะเป็นนักแข่งรถที่มีชื่อเสียงในวงการ เบนซ์ยังเปิดธุรกิจมากมายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นยอดฮิตในตอนนี้ อย่างโอมากาเสะ ผับ บาร์ และก็นำเข้ารถยนต์อีกด้วยค่ะ นอกจากจะเป็นนักธุรกิจแล้วเจ้าตัวยังถ่ายภาพสวยๆ สุดๆ แล้วก็รวยหล่อ บอกเลยค่ะว่าครบจบในคนเดียวจริงๆ เปิดโปรไฟล์เบนซ์ เดม่อน อดีตแฟนของดิวอริสรา รวยครบจบในที่เดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ